สวัสดีค่ะ เอ่อวันนี้นะคะ เรามาเที่ยวสวนมะเขือนะคะ ทุกคนสวนมะเขือนะคะว้ามะเขือ
อย่าอย่ามือเด้อ
เขือนะคะ
แล้วเบาหวานก็กินแล้วเนาะ
เก็บเงินอ่อนไปนี้ก็มาเก็บเหี่ย
มากันบ่ไกลหลายเอาตัดมากันตัด
เหี่ย
จากรอเขาว่าหน่อย
นี่มันต้นเสียบนะ
มันออกตัว
เขือนะคะ
แทงจริงมันนี่ดิเก็บรถนี่
เพียมาเยอะๆนะว่าเก็บบังเสียหน่อยบ่
เอ้ย
มันอ่อนบ่
เก็บรถมักแบบใดเนี่ย
มักแบบอ่อนจนเสียบ
แบบอ่อนแบบหยังเออเก็บรถ
โอ้ยหมากใหญ่ของมันก็อ่อน
บ่เอา
เอออ่อนเบิดหมาก
บ่มี
อ๋อ
ใหญ่ๆหมากใหญ่ๆเพิ่นว่ามันสิแก่น่ะ
หมากแก เพราะว่ามัน
เก็บตลอดบ่
บ่แก่
เดี๋ยวนี้เพิ่นก็สร้างแล้วเดี๋ยวนี้
อืม
บ่
เออ
เอาไปนะเพิ่นว่าน่ะ
เก็บบ่แม่
มันก็ปลูกหน่อยได้สนะ
มาเฮ็ดสิแก่น่ะบ่แก่
เออ
เอาบ่ฮู้ว่าไปเน้นซุมนี่เนี่ย
นี่
อ๋อ
กินยาพาราบ่เป็นได้กินบ่
โอ้มันนานมันนานเลยมันนานใหญ่ดอก
กินมะพร้าวแล้วมันนั่นได้ปลูกบัก
อืม
เขา
เขือก่อน
ปลูกบักเขือบักพริกไปค่ะหามาบ้านน้องชายนะคะทุกคน
ไว้ตายตัวนึงแล้วยกไปแล้วเด้เนี่ยตายตัวนึงแล้วสองพันหกไป
มาบ้านน้องชาย
ตายต้นนึง
อืมอืม
ท่านปลูกอินทผลัมเหรออนาคตเป็นเศรษฐีนี่น่ะ
ตาละมึงแหงมันจะตายซะ
เป็นเศรษฐี
เวียดนามไปดีได้
เฮ็ดไรไร่มันนี่ก็เป็นของตาบ่เนี่ย
ตายดีดีนะ
ของเพิ่นบ่ปลูกสวนผสมดีเด้เนาะ
อันนี้แซมมาซื้ออันนี้สีดาเนี่ย
มักซิดา
เพราะเป็นเสียบ้านเขาเรียกว่าสีดาใส่แดงนี่
เอามาแต่เมืองนอกบ่
มาไต้หวัน
อ๋อแล้วตอนนี้ตา
อิหยัง
มักซิดาน่ะ
บ่ทันได้เอา
เนี่ย
อีเด็ดทิมย้วนน่ะ
ต้นไม่ใหญ่หมด
บ่
น้อย
ต้นไม่ใหญ่เอาไปเอา
อ๋อ
มันตัวน้อยอยู่
เอา
บ่ให้มันเป็นหน่วยติ
อืมเอ้า
นี่เด้เนี่ย
เฮ็ดเมีย
ก็บักสีดาตากำลังเหงา
มันเกลือน่ะ
ย่านเฮ็ดงานเฮ็ดย่านเฮ็ดงานมันหัก
เอาคู่ลงมาอีกเลยเด้อ
สีดามันกำลังเหงาไอ้นี่บ่
โอ้ยไม่มี
ไอ้ยังเงินนี่เธอ
มึงก็เอิ้นกูอีเธออยู่มึงก็ว่ากูเห็นผมบอก
อีเจอสิ
มึงเธอกูไม่เห็นนะ
เนี่ยบักเขือนะคะ
เป็นจังไหนผมซื้อนั่นแหละ
มาเก็บมะเขือด้วยกัน
อันนั้นมันเนียนแซ่บน่ะมันหวาน
น่ะ
มันหน่วยใหญ่พร้อม
เว่ากันแต่เมื่อคืนนี่ได้ตื่นมาละมาเราดิเด็ดตะ
เออนั่นแหละดีเรามาหากัน
มันได้เปลี่ยนสุดนอนอยู่ว่ะเดี๋ยวไอ้ใต้ขาขึ้นหน่อยนึงอ่ะ
อืมหาเบิ่งให้ดีมันสิเบิ่ง
มาอยู่
นี่เรา
สิได้เด็ดทิ่มบ่เด้น่ะดอกมันน่ะหาก็
เออ เอาออกดิ
ฟาดอันบักลาบักสีดามัน
ปลูกว่าได้แปดเดือน
บ่ใหญ่ดิเด็ดตะ
ไปใหญ่ดีเนาะ
อืม
อันแพงนี่เขาว่าอันนายแดงน่ะ
เขาต่อมากเลยหมุนได้แดงเสียง
ยังโอ้โอ้ย
น่ะ เห็นเขาอันลงคลิปน่ะ
ได้กินมาก็แล้วแต่ว่าเจ้าของลอยไปย่ำใดก็เด็ดกิน
มา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นะแต่ว่ามันต้องในห่อ
คืองามเหรอ
เออ
โอ้ยยายงามไปบางเนี่ยยังกูได้
ได้หรอ
เนี่ยต้นเนี่ยเนาะ
ฟาดแม่นี่นี่นี่บักสีดาตั้งงามเลยคุณอ่ะอืม
คุณนี่ต้องได้คนใส่เด้ตั้งไกลมาเคลียร์
มา
โอ้ยแม่นี่นี่ไกลหลายเลย
ใกล้ไรติ
เลี้ยงไก่ด้วย
เอาเนี่ยเนี่ย
เพียย้ายอยู่เพียคือเขา
เออนั่นว่า แต่
ไม่น้อยบ่
บ่เห็นเนาะกูบ่เห็น
เอาเดี๋ยวเก็บร่องเดียวกันเด้นี่เงินหลายเด้นี่
บักตาน่ะหน่วยใหญ่หน่วยใหญ่ๆมันกะนั่นหน่วยใหญ่ๆมันกะอ่อน
เพียเอ้ยยายไปเยี่ยม
บ่แก่บ่แก่เก็บเลย
อันญี่ปุ่นแพงแพงแต่
โอ้ยเกาหลีกัน
น่ะแพงน่ะ
หามึง
มันสีงามบ่ปะนังเอวะ
อันแล้วเพียง
แล้วถ้าลอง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 สุดท้ายไปเราไป
มาได้ไปมาได้ไป
ลองลองลองสุดท้ายนะเก็บหมด
อ้าเขียนอะไรนั่งอ่ะอ่ะเก็บมั่วแล้วนะเก็บมั่วเลย
เขาเจ็บมานี่ได้ใช่น่ะอย่าลองคอกกับลองหอกอย่าคอกกูว่าไปใกล้มึงดอกกูชิวยา
เพียเพียไอ้มัวแล้วเขียวบุรีป่ะอ้าเห็นได้นิ่มลงในเฟซบุ๊ก
มันหน่อยดิเนี่ย
มันมาเก็บหลายเที่ยแล้วบ่ตะ
โอ้ยลงทุนสองร้อยว่าซื้ออันเบี้ยมันซื้อสองร้อยต้นอืม
สองร้อยต้น ยังบ่
บาทนี้ให้พี่น้องไปเจ้าของเนี่ยปลูกประมาณร้อยกว่าต้นนี่แหละ
อ๋อ
บาทนี้ได้อยู่เพราะหาหกพันแล้วหาพันแล้ว
บ่ขายน่ะ
เออ เออ
อ๋อก็ดีแท้วะ
ที่แรกบ่คิดว่าสิขายเรื่อย
เออปลูกไว้แต่กินนี่สิติ
เออบาทนี้เพิ่นบอกว่าเอาไปขายบาทนี้ร้านค้าก็สั่งเหมือนเทละหาโล
อืม
เทละสามสี่โลจังเสีย
โอ้ดีดีดี
เอาไปเอามาลดได้ขาย
โอ้ดีตัวตา
เอาไปเอามาหลายขึ้นหลายขึ้นรถโอ้ยบักเขือเจ็บบ่ทันบักกันนั่นเจ็บบ่ทันบ่เนี่ยก็เลยโพสต์
อืม
โพสต์ไปโพสต์มาว่ารถสั่ง
แม่นตัวเสมือนโลกโซเชียลเนาะ
ข้างล่างก็มีนี่เดี๋ยวจะไป
ข้างล่างก็มีบ่
เออโอ้ย
เออ บักซีดาติ
นั่นไงเบิดขีดตดมีซำนี้ตัวเนี่ย
ตา มึงอยากว่ากูเฮ็ด YouTube อยู่บ่
บ่
ส่วนนี้ผักชีนะคะ ผักชีบักทั่วปลูกไหมนะคะ ปลูกสวนผสมเรื่อยๆเลยมีทุกผัก บรรยากาศดีเนาะ บรรยากาศดีนะคะ ติดป่ามัน.